อ้าว ค่ำคืนนี้ อ้าว แวะมาแอบดูลูกๆ ครับ ตอนนี้ ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดิน อยู่กันไหม อยู่กันหรือเปล่า อ้าว อยู่ อยู่ วันนี้ใครอยู่เอ่ย โอ้โห อยู่ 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 วันนี้เจ้าเมื่อกี้เห็นไหมฮะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ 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 เบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ เจ้าเศรษฐี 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 อ่ะ เนี่ย มุดอยู่ในนี้แหละ เศรษฐีอยู่นะครับ เศรษฐีอยู่ แต่เจ้าร่ำรวยไปเที่ยวไหนเอ่ย นะ เจ้าร่ำรวยสงสัยไปเที่ยวครับ ไปเที่ยว อับ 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 เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นแต่หัว เจ้าร่ำรวย เจ้าร่ำรวย เห็นแต่หัว นะฮะ เอา ไม่กวนแล้วลูก ไม่กวนแล้วนะ โอเค เจ้าร่ำรวย แต่เจ้า นี่เจ้าเศรษฐี เจ้าเศรษฐี เจ้าร่ำรวยไปเที่ยว เจ้าร่ำรวยไปเที่ยว โอเค ตอนนี้ เจ้านำโชคอยู่หรือเปล่า แอบ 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 แอบดูว่า อ้าว อยู่ อยู่ นำโชคอยู่ โอ้โห สวัสดีครับ นำโชค นำโชค สวัสดีลูก สวัสดี ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ น่าจะเที่ยงคืนฮะ เจ้านำโชค กลางคืนผมจะไม่จับนะครับ เพราะว่าเขาหลับนะครับ ดูม่านตาเขา ถ้าม่านตาเขาหลับลง เราก็คืออย่าไปกวนเขานะฮะ ตอนนี้เขาหลับ ดูม่านตา หึ อับ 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 มีเสียงด้วย เสียงข้างๆ ครับ ข้างๆ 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 เสียงข้างๆ เนาะ เออ เฮ้อ เราไม่ว่ากัน เนาะ ค่ำคืนนี้ เจ้านำโชค มีเสียงข้างๆ อยู่เนี่ย ไหนเนี่ย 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 ร้องอยู่นะครับ แสดงว่าผมเจอมาเนี่ยทั้งหมดหกตัว ที่ไม่ให้เจอเนี่ยก็อยู่ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณสักสองสามตัว อ่ะ ตอนนี้เจ้านำโชคนะครับ นี่ผมใช้ไฟฉายนะ เนี่ย ผมใช้ไฟฉายมือถือนะฮะ